แซนด์วิชไข่ฟู เด้ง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  แซนด์วิชไข่ฟูมาแล้วจ้าเป็นเมนูที่ละมุน นุ่มๆ เด้งๆ แบบนี้ อร่อย เริ่มจากการแยกไข่แดงและไข่ขาวจำนวน 3 ฟอง จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยลงในไข่แดง คนคนคนให้เข้ากันไว้ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู เติมเกลือและพริกไทยลงเล็กน้อยจนตั้งยอดดี จากนั้นก็ตักวางลงบนกระดาษไขรองถาด นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส นาน 5-8 นาที ฮึบ ขนมปัง Farmhouse English Bread ขนมปังเนื้อนุ่ม หอม แล้วก็เด้งเด้ง วางขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ราดด้วยมายองเนส แล้ววางไข่ขาวอบประกบด้วยขนมปังอีกแผ่น ห่อกระดาษให้แน่นๆพักไว้ ทำไข่คนโดยตอกไข่ที่เหลือทั้ง2ฟองลงในชาม ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยผสมนมจืด คนให้เข้ากัน แล้วนำไปทอดในเนยจนสุก ใช้มีดผ่าครึ่งขนมปัง แล้วใส่ไข่คนเป็นไส้ลงไปตรงกลาง ราดด้วยไข่แดง โรยหน้าด้วยพาสเล่ พร้อมเสิร์ฟเพียงเท่านี้ก็ได้เมนูฟูๆ นุ่มๆ เด้งๆ แถมอร่อยไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ อร่อย